มันมาสายชอบไม่กินดา เป็นไงนะทุกคนนะ
Let's warm up.
จบ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรเบาไปหรือดังไปคอมเมนต์บอกได้นะครับ ผมไม่รู้นะผมไม่ได้ดูสตรีมนะ ถ้าทุกคนได้ยินเสียงสตรีมเสียงเพลงอะไรแรงไปนี่บอกได้นะครับ เออ ยิงก็คมคุณผู้ชมได้ไง I sense some nervous thinking you know แป๊บหนึ่งละกัน โอ้เอแปดคมเกินกระโดดยิงหัวว่ะ ไม่เล่นด้วยละเล่นโกงอ่ะ เล่นกระโดดยิงหัว มันทำยังไงกันว่ากระโดดยิงหัว เห็นทำกันเต็มแมปเลย ทำทำไม แบบนี้แล้วอัดตัวไปเลย เลี้ยวลอย ไม่มีอะไรทำเลยทุกคน ไปเล่นกระชากแตกรอละกัน And so no then ลืมซื้อปืน ไอ้สัส มันยิงเหี้ยปืนเหี้ยอะไรวะ โอ้ย มันก็ชอบบักเนาะเพลงเนาะในแอปนี่ กูเลยยังชอบเลย กูละเล่นอะไรไม่ได้เลยไอ้เหี้ย เฮ้ยปืนยิงไม่ออก โอ้ โอ้ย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  โอ้ไม่อัดตัวไอ้เหี้ย โอ้โคตรกากเลยวะ ซื้อปืนผิดอีก โอ้ เสื้อโจสะโดดเด็ดเลยวะ โอ้กูนี่ยังชอบแอปนี้เลยไอ้เหี้ย ดีจริงๆเลย ไปเรื่องกูรีก่อน โอ้ทำสตรีมอะไรก็ยังไม่เสร็จเลย ดีจริงๆ โอ้กูไปดูใน YouTube ก็ได้วะ ไม่เล่นด้วยแล้ว ไม่เล่นด้วยแล้วไม่เปิดเพลงก็ได้ โอ้ เกิน กูมัน เอ้ยบ้านนี่โปบ่มึงหิวแต้มอ่ะเออ โอ้เละ อยู่ดีๆก็ตายแหลกด้วยไอ้เหี้ย เป็นอะไรวะ ปัง โอ้แหลกโพดโอ้กูดิยังชอบ โอ้ดึงหัวก็ไม่ขึ้นไปเอ็ดเคียด ปัก ยิงลมไปหนึ่งดอกร้องคมชิบหาย ปัก ปักปัก เออกูแตกมันยิงได้ยังไงวะมันเล่นปืนเหี้ยอะไรไปครับ ขออภัยนะคำหยาบนะครับพ่อผู้ชม มันอยู่ไหนเนี่ยเหรอน้องชาย โป้งจะไปนี้ไม่ต้องมาเล่นบาร์บี้บ้านเรา ขอโทษละการที่ยิงสองนัดนะ เอ้ย โอ้ตายไปโพด ทีมกูก็โหดโพดบางครั้ง ก็ยังโหดกับเขาหลาย โป้ง โป้งแต่ไม่นี่ไม่ต้องมาเล่นบาร์บี้บ้านเรา เอาใหม่ละกัน โอ้มันกระตุกวะมันเป็นอะไรวะ หรือไม่ได้ใช้โทรศัพท์ตัวเอง stream มาทำไมมันกระตุกจังวะ โป้งตอนนี้ไม่ต้องมาเล่นบาร์บี้บ้านเรา โดดมาจากวันนี้ขอ one shot แล้ว โป้ง เปิ้ง เป้ง โป้ง ป้างเฮ้ย เปิ้งเรียบร้อย ไม่ได้เอาตัวนะครับไม่ได้เอาตัวนะ ยังหัดเล่นปูใหม่อยู่นะ ยังไม่ชิน ชึบ ชึบ โป้ง โป้ง แต่วันนี้ไม่ต้องมาเล่นบาร์บี้บ้านเรา เข้าใจไหม สวัสดีคนดูสองคนนั้นนะครับ มาเลยครับผม สวัสดีครับ อย่ามาดูผมเล่นแต่ครับผมเล่นกากครับผม I miss that time now โอ้เล่นก็ไก่เสือกอยากสตรีมไอ้หนุ่ม ตะกแตนยงโย บัวพัดดอกจำปาอา อ๋อฮะ โป้ง ต่อไปนี้ไม่ต้องมาเล่นบาร์บี้บ้านเรา ฉันมันก็เหมือนคนโง่ เอ้ยนี่ยังไม่ได้เอาอะไรออกรายการ หน้ากากก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย โป้งโป้งโป้งไม่ต้องเป็นบลีบลีบลีบเรา
Let's warm up.
โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวมาตีมตอนเย็นนะครับอันนี้มาเล่นๆเฉยๆนะ บ๊ายบายครับ